สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องแฟนเพจอู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับ ก็วันนี้ก็คันเหลืองก็ถอดโซ่เรียบร้อยแล้ว ชุดโรลเลอร์ก็ถอดเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้จารย์โด้ทำการล้างนะครับ จะเก็บสีกัน เดี๋ยวไปชมกันนะครับ วันนี้ชุดสปร็อกเก็ตนะครับ สองข้างเลย รั่วทั้งคู่เลยนะครับ จะมาดูกันว่ามันหลวมขนาดไหนนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับ สปร็อกเก็ตหลวม ก็มีรอยร้าวตรงห้องด้านหลังนะครับ ฝั่งขวาหนึ่งจุดนะครับที่เจอ เดี๋ยวจะทำการบิวใหม่นะครับคันนี้ คันนี้ก็ลงโรลเลอร์ใหม่ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวไปดูโรลเลอร์กันนะครับผม ล้อนำนี้ตัวเดิมนะครับ ไม่มีแตกนะครับ แล้วก็จะเก็บชุดทำสีชุดดาวใหม่นะครับ ชุดดาวจะทำสีใหม่ ก็สภาพโดยรวมก็ไม่เยอะนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ อะไหล่ช่วงล่าง โอ้ ใครเผาอะไรนี่ นี่นะครับ ก็โรลเลอร์กองนี้นะครับ กองนี้ก็ 40 กว่าลูกนะครับผม แล้วก็โซ่สองเส้นนะครับ กองนี้ก็จะลงคันเหลืองนะครับ คันเหลืองทั้งหมด 22 ลูกนะครับผม ที่เหลือก็จะลงเจ้ายักษ์เขียว ล้างไปก็จะได้เห็นพวกแผลพวกอะไรที่มันฉีกนะครับ เราจะได้เชื่อมเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราถอดเรียบร้อยแล้วก็ต้องล้างเพื่อที่จะตรวจสอบรอยร้าวนะครับ ของชุดช่วงล่าง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ถ้าเกิดว่ามันมีแผลฉีกร้าวจะได้รีบเชื่อมให้ทันนะครับ ไม่ปล่อยให้มันฉีกนะครับ ก็คันเหลืองก็ทำไม่เยอะนะครับ มีช่วงล่างแล้วก็ปากแค่นั้นนะครับผม ชุดตู้ก็อัดจาระบีใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าลูกปืนเขาเนี่ยทนมากนะครับ อย่างเช่นลูกปืนตู้เนี่ยนะครับ ลูกปืนตู้เนี่ยเป็นลูกปืนติดรถเลยนะครับผม แล้วก็ลูกปืนวินปั๊มนะครับ สองตัวเลยนะครับเนี่ย ตัวแดงๆ เนี่ย นี่นะครับผม แล้วก็เนี่ย แล้วก็ลูกปืนวินเพลาท้ายตู้นะครับ ดูลูกปืนวินปั๊มก่อนนะครับ เนี่ย แดงๆ เลยนะครับผม เป็นลูกปืนเดิมติดรถเลยนะครับ อายุก็อยู่ประมาณ 12 ปีนะครับ ลูกปืนนี้อยู่ติดรถมา 12 ปีแล้วนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นปี 54 นะครับ ก็สภาพรถโดยรวม รถอายุ 12 ปีนะครับ อยู่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับผม นี่ครับ หล่อๆ กันเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับ รถอายุ 12 ปีนะครับผม ชุดปากก็ ปีที่แล้วก็แก้ไขแล้วนะครับ ชุดหัวจรวด เพื่อที่ไม่ให้มัน แต่ก่อนมันโก่งนะครับผม แล้วมันกินชุดใบมีด กินใบมีด กินหัวจรวดนะครับ ใส่ไปวันสองวันก็คดนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการดัดเปลี่ยนตัวฉากใหม่แล้วนะครับผม ก็โอเคแล้ว ปีนี้เราจะเปลี่ยนคิ้วตัวนี้ใหม่นะครับ คิ้วใบเกลียวออเกอร์ พอดีคิ้วใบเกลียวมันสึกหมดนะครับ หายไปประมาณ 40% แล้ว ก็ปีนี้ก็เลยตัดสินใจเลาะทิ้งนะครับ เดี๋ยวทำใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนเลาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับว่า เลาะออกมาจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาดูช่างโด้ล้างต่อนะครับ น่าจะไม่เสร็จง่ายนะครับวันนี้ โด้ ไอ้ฉีดรีกด้วยសិន នំបាញ់ជី ฉีดเสริมตรงมาសិន ไม่ต้องจีเลย ฉีดเสริมรอบคันเลย แล้วก็นำเหาะโมบอนเดล ไม่บอกก็ไม่เข้าใจอีกนะครับ ช่างโด้ ท่อซิ่งครับ มาดูท่อซิ่งกัน นี่ครับ ท่อซิ่ง แหม ปลายท่อเนี่ยหวาดเสียวกันเลยทีเดียวครับ คันนี้สเปคก็เป็น 10 เพลาใหญ่นะครับผม ชุดปั๊มก็ปั๊มแฝด 22 นะครับ แล้วก็เครื่องก็มาในตัวรหัส HO7D นะครับ ตัวฮีโน่ เทอร์โบก็ คันนี้สภาพเครื่องก็แห้งๆ นะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีควัน เป็นควันฝุ่นอยู่นะครับคันนี้ ควันนี่ เสียงวี้ดนี่สุดยอดเลยคันนี้ครับผม เทอร์โบเขาหอนดีจัดนะครับคันนี้ ไม่เหมือนเจ้ายักษ์เขียวนะครับ ยักษ์เขียวนี่เทอร์โบไม่ดังเลยครับ ไม่มีการหอนการถีบนะครับของกาวนา ฉีดเอาแต่เสริมๆ សិន ก็จะเหาะตัววิ่ง มันฉีดจี้ๆ หน่อยๆ ไม่ใช่เจออย่างน้อง มันฉีดเอาไปเสริมសិន คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ่ายมาให้ชมนะครับ ว่าสภาพเรารื้อเสร็จไปแล้วอยู่สภาพไหนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ